พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 และเหรียญที่ระลึก รวมทั้งเหรียญหมุนเวียนในปีการผลิตต่างๆ เราได้รวมความงดงามมาให้กับทุกท่านที่นิยมชมชอบในเหรียญที่ระลึก ในโอกาสต่างๆ เริ่มจากเหรียญเสี้ยว ปีการผลิต จศ 1249 รศ 109 รศ 114 รศ 115 รศ 118 รศ 119 รศ 121 รศ 122 จศ รศ 124 จศ 1249 รศ 109 รศ 114 รศ 115 รศ 118 รศ 119 รศ 121 รศ 122 รศ 124 เราได้รวบรวมเหรียญสวยในแต่ละปีการผลิตมาให้ทุกท่านได้ชื่นชมในความงดงาม นี่คือเหรียญเสี้ยว นี่คือเหรียญอัฐ รวมเหรียญสวยให้ทุกท่านได้ชื่นชม ฝากทุกท่านได้แชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนมิตรนักสะสม ได้ชื่นชมในความงดงามของเหรียญที่ระลึกและเหรียญหมุนเวียนของรัชกาลที่ 5 ฝากทุกท่านแชร์ส่งต่อด้วยนะครับ